สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงเดินโคน สีขาวครับ ขยับขุนมาหลบฝั่งเดียวกันนะครับ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ยเพิ่มเข้ามา ฝั่งสีแดงกินเข้ากลางกระดาน สีขาวเอาม้ากินเบี้ย สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้โคนกินม้า สีแดงกินเบี้ยเพิ่มอีกตัว สีขาวเลือกใช้ม้าครับ สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวขยับกลับมา สีแดงทิ่มเบี้ยบุกต่อเนื่อง สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวกินอีก สีแดงหงายลุก สีขาวขยับขุน สีแดงถอยกินลุก สีขาวจึงใช้ขุนกินขึ้นมา สีแดงขยับเรือ สีแดงครับ กินเม็ด สีขาวใช้เบี้ยกินเปิดหน้าขุน สีแดงใช้เรือกินบุกเข้ามา สีขาวถอยโคนไล่ สีแดงขยับหลบ สีขาวขยับโคนหลบ ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวจึงเอาเรือมาจับโคน สีแดงใช้เรือผูก สีขาวเดินม้า สีแดงหลบเรือ สีขาวเดินม้าขึ้นมา สีแดงเอาเรือไปกดขุน สีขาวครับใช้เรือกินโคน สีแดงใช้เรือกินเรือ สีขาวได้กินม้า สีแดงถอยโคนหลบ จากนั้นสีขาวใช้ม้าครับค่อมเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวกิน สีแดงใช้ขุนกิน ต่างฝ่ายต่างจับเบี้ยกันนะครับ สีขาวกินลุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเรือ สีขาวลุก สีแดงใช้เรือจับเบี้ย สีขาวผูก สีแดงทิ่มเบี้ยมาหลอกล่อ สีขาวจึงลุก สีแดงเข้าประชิดเรือ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงจึงเดินโคนเข้าไป สีขาวไม่แลกเดินหลบ สีแดงจับเบี้ย สีขาวจับเบี้ยเช่นกัน แต่สีแดงได้กินผูกไว้ก่อน จากนั้นสีขาวลุก สีแดงปิด สีขาวเดินเรือหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวลุก สีแดงปิด สีแดงลุก สีขาวหลบ สีขาวครับถอยโคนมาลุก สีแดง หลบ สีขาว ลุกอีก สีแดงปิด สีขาวใช้โคนลุกครับ สีแดงหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงเอาเบี้ยหงายไล่โคน โคนขาวถอยหลบ สีแดงเดินเรือ จากนั้นสีแดงได้จังหวะครับ เอาเบี้ยหงายเข้าทำ สีขาวใช้เรือผูก สีแดงตัดสินใจกินครับ สีขาวใช้โคน สีแดง เดินโคนเข้าไป สีขาวเอาขุนเข้าข้างโคน และตานี้ครับผม สีแดงครับได้กินลุกคาดเรือครับ สีขาวจึงหลบ สีแดง กิน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และสีแดงปิดเกม ลูก จน